ภาวะค่าครองชีพที่พุ่งขึ้นแต่ว่ารายได้เท่าเดิมทำให้หลายคนเริ่มผ่อนส่งทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆอย่างเช่นรถยนต์ไม่ไหวแล้วค่ะล่าสุดเครดิตบูโรเปิดเผยว่าไตรมาส 3 ในปี 2566 นี้มีหนี้ที่ค้างชำระเกิน 90 วันหรือว่าหนี้เสียอยู่ที่ตัวเลข 1.05 ล้านล้านบาทค่ะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากไตรมาส 2 ที่เคยอยู่ที่ 1.03 ล้านล้านบาทโดยในจำนวนนี้นะคะมีตัวเลขที่น่าสนใจนั่นก็คือในพอร์ตของสินเชื่อรถยนต์ค่ะมีจำนวนหนี้เสียอยู่ที่ 2.07 แสนล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นถึง 20% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนตัวเลขของหนี้ครัวเรือนเหล่านี้นะคะสะท้อนมายังกำลังซื้อรถยนต์ภายในประเทศค่ะบริษัทไฟแนนซ์สินเชื่อต่างๆนะคะเริ่มมองหาศักยภาพของลูกหนี้ในการผ่อนชำระรถมากขึ้นและเริ่มมีการปฏิเสธสินเชื่อรถยนต์ค่ะสอดคล้องกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะที่ออกมาบอกว่ากำลังซื้อในประเทศที่ค่อนข้างชะลอตัวจากภาวะหนี้สินครัวเรือนที่สูงขึ้นนะคะนั่นจึงทำให้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีการปรับเป้าการผลิตรถยนต์ในปีนี้ค่ะเหลืออยู่ที่ 1.85 ล้านคันจากปี 2565 ที่ผลิตได้ 1.88 ล้านคันค่ะซึ่งตัวเลขนี้นะคะถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบ 10 ปีไม่นับรวมปีระบาดของโควิด -19 ค่ะ